ข้อความของคุณหมอท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาโดนร้องเรียนคนไข้เนี่ยบอกว่าคุณหมอทำผ่าตัดให้ช้า
ห้องผ่าตัดบอกว่ามันมีเคสฉุกเฉินก่อนหน้านี้ในทางการแพทย์เราอาจจะไม่ได้ใช้ใครมาก่อนได้ก่อน เราจะให้กับสิ่งที่สำคัญจำเป็นและช่วยเหลือคนไข้ได้มากที่สุดแต่ถามว่าช้าจริงไหมช้าเจ้าตัวคนที่เป็นหมอผ่าตัด เจ็บปวดแน่นอน
ลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีคุ้มค่าในระยะยาวด้วยเซ็ตโต๊ะปรับระดับและเก้าอี้เพื่อสุขภาพจาก b w e l l ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์พร้อมให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสรีรศาสตร์ทำให้นั่งสบายตอบโจทย์ทุกสรีระห่างไกลออฟฟิศซินโดรมการันตีด้วยรางวัลเก้าอี้สุขภาพแห่งปี 2024 สั่งซื้อได้ที่ b w e l l Official Store ทุกช่องทาง
กลับมาอีกครั้งนะครับกับประเทศเทาที่เรารักนะครับหายไปนานนะครับพบกับผมนะครับโอมนะครับแล้วก็จันนะครับ
ครับผม
ผมเป็นในฐานะอดีตหมอประเทศเทา
อ่า
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ดีชีวิตดีแล้วนะครับ
คอนเซปต์เลยเหมือนเดิมก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นสบายใจกันได้
ครับผม ทีนี้วันนี้เรามีหนึ่งเรื่องที่เขาเพิ่งเกิดในประเทศเทาแล้วก็เกิดเป็นปัญหาที่ใช้คำว่าเราเห็นปุ๊บเห็นประเทศเทาแล้วเราก็ เป็นกำลังใจให้นะครับอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่อยู่กันมานานแล้วมันก็เป็นมานานแล้วจริงๆด้วยคือปัญหาของเป็นคุณหมอศัลยกรรมท่านหนึ่งละกัน
อืม เรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
มันมาจาก ข้อความของคุณหมอท่านหนึ่ง
อือฮึ
ที่เขาบอกว่าเขาโดนร้องเรียน
อืม
เพราะว่าคนไข้เนี่ยบอกว่าคุณหมอทำผ่าตัด
อืม
ให้ช้า
อืม
ช้าแบบช้าเลยในกรณีที่เกิดไส้ติ่ง
ใช่
เนาะแบบไส้ติ่งอักเสบใช่ไหมคุณหมอ
ไส้ติ่งอักเสบไส้ติ่งอักเสบ
แล้วเขาก็เลยโดนร้องเรียนซึ่งเขารู้สึกว่าเขาทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่ควรจะทำ
อือฮึ
ทั้งหมดเลย
อืม
ทำถูกต้องทุกอย่างด้วยนะแต่ทำไมถึงถูกร้องเรียนได้
นั่นคือปัญหาที่เขาเจอแล้วกันนะในมุมของหมอทีเนี้ยเอาเหตุการณ์มานั่งคุยกัน
เออ อืม
คือเหตุการณ์มันคืออย่างนี้ฮะมีคนไข้คนหนึ่งที่แบบเป็นไส้ติ่งอักเสบก็คือ หมอเขาไปดูคนไข้เรียบร้อยแล้วไปตรวจร่างกายสงสัยน่าจะไส้ติ่งอักเสบจริงก็เลยเตรียมผ่าตัด
อืม อืม
พอเตรียมผ่าตัดปุ๊บสรุปอะวันนั้นนะ
โอเค
คนไข้เขาบอกว่าแบบมาช่วงนอกเวลาน่าจะในเวรอย่างน้อยๆก็สักแบบอาจจะช่วงเย็นๆอะไรเงี้ย
ก็คือไม่ได้เป็นเวลาที่โรงพยาบาลทำการอยู่เนาะก็คืออยู่เวรฉุกเฉิน
ใช่อยู่นอกเวลาก็อย่างน้อยก็หลัง
อ่า
4 โมงอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วคนไข้มาปุ๊บเราสงสัยไส้ติ่งอักเสบเรียบร้อยปุ๊บจะเตรียมผ่าตัดเนี่ยสุดท้ายหมอเขาก็ต้องเขียนเราจะผ่าตัดนะติดต่อห้องผ่าตัดห้องผ่าตัดบอกว่ามันมีเคสฉุกเฉินก่อนหน้านี้
อืม
เคสฉุกเฉินเขาแบบต้องมาผ่าตัดก่อนเลยเพราะว่าอันนั้นคือเคสด่วนจริงเขาบอกว่ามีทางเดินหายใจอุดกั้นแล้วก็ต้องมาผ่าตัดเปิดทางเดินหายใจแล้วก็มีเลือดออกในสมองอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องด่วนนึกออกไหมมันด่วนกว่า
อืม อืม
เมื่อเทียบกับไส้ติ่งถ้าถามว่าไส้ติ่งพี่แต่งคิดว่าด่วนปะ
ด่วนนะ
ถูกไหม
เพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ทันหรือว่าไส้ติ่งแตกขึ้นมามันก็จะยิ่งอันตรายอ่า
ใช่ใช่ทีเนี้ยสุดท้ายแล้วคนไข้คนนั้นได้รับการผ่าตัดไส้ติ่งได้รับการผ่าตัดเลยนะตอน 10 โมง 10 โมงเช้าแต่
มาตอนเย็นได้ผ่าอีกวันหนึ่งเหรอ
มาตอนเย็นหรือกลางคืนไม่แน่ใจแต่ว่าได้มาผ่าตอนเช้า
เออ อ้อ
ทีเนี้ยหลังจากรักษาให้การรักษาเรียบร้อยแล้วนะซึ่งคุณหมอเขาเองก็แบบเตรียมห้องผ่าตัดอ่ะคือเขาอยากจะผ่าตัดเหมือนกันแต่ว่ามันมีเคสด่วนกว่าคือเราก็เข้าใจคุณหมอเขาเหมือนกันว่าพอมันมีคนไข้ด่วนกว่ามันก็ต้องดูแลก่อน
อืม
แล้วก็ห้องผ่าตัดสมมติมีห้องเดียวมันไม่สามารถเปิดห้องอื่นได้อย่างเงี้ยเคสที่ด่วนน้อยกว่าก็ต้องรอ
อืม
แต่ว่าในมุมของคนไข้ที่แบบเป็นแต่เมื่อคืนไส้ติ่งมันเป็นยังไงมันอาการมันมากน้อยแค่ไหนคนไข้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือทำไมไม่ผ่าแต่เมื่อคืนมาผ่าอีกที
อืม
10 โมงเช้าเลย
ก็นั่นน่ะสิ
แต่สุดท้ายยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นคือหมอโดนร้องเรียนเพราะว่ารักษาช้า ทำไมไม่รักษาฉันเร็วๆ
อืม
นั่นแหละนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วกันนี่คือปัญหาที่เจอจริงในประเทศเทา
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เอาพูดกันตามตรงถ้าทุกคนเป็นคนไข้ทุกคนจะรู้สึกใช่ไหมว่ามันไม่ควรเกิดกับเราปัญหาแบบนี้
อืม
ใช่ไหม
นึกถึงความรู้สึกของคนที่รอ
อืม
สมมุติเป็นญาติคนไข้นะแล้ว
อ่า
ไปด้วยอาการที่หมอรู้แล้วว่าเนี่ยไส้ติ่งอักเสบชัวร์
อืม
แล้วมันรอเวลาแตกอยู่อะเออมันก็ควรจะต้องแบบผ่าก่อนหน้าที่มันจะเกิดวิกฤตหรืออะไรไหมใช่ไหมเราก็อาจจะรู้หรือไม่รู้ด้วยว่ามีคิวก่อนหน้าไหม
อืม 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 อืม
โรงพยาบาลอย่างนี้ก็โรงพยาบาลแสดงว่าก็มีห้องผ่าตัดน้อยหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มากขนาดนั้นใช่ปะ
อืม มันมีน้อยแต่เราเชื่อมั่นว่าหนึ่งอย่างนะเชื่อมั่นมากๆว่ายังไงคุณพยาบาลหรือคุณหมอเจ้าตัวเขาก็ต้องไปบอกคนไข้แล้วว่าแบบเอ้ยตอนเนี้ยห้องผ่าตัดมันยังไม่ว่างนะ
อืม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 
นึกออกไหมจะให้มาผ่าข้างเตียงก็ไม่ได้ถูกป่ะ
เออ
เราก็เลยบอกว่าผมว่าคนไข้รู้แน่ว่ามีคนไข้ด่วนกว่าแต่ถามว่าช้าจริงไหมช้า
เออ
มันเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆคือมันช้าปัญหาที่เกิดอ่ะมันสรุปแล้วอ่ะเรื่องเนี้ยใครผิดเพราะคนไข้โกรธจริงคนไข้รู้สึกว่ารักษาไม่ดีจริงแล้วคนไข้ร้องเรียนด้วยแล้วหมอก็แบบอ๋อหมอโดนร้องเรียนอ๋อ
อืม
แล้วถามว่าจริงๆแล้วอะถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆนะแฟร์ๆจริงๆนะหมอเขาเป็นคนรักษาให้คนไข้ปะวะ ถูกปะ
อืมใช่ก็ใช่ไง
ถูกปะ แต่ว่าคนไข้ก็คือร้องเรียนว่าแบบทำไมรักษาฉันไม่เร็วพอ ทำไมเกิดอะไรขึ้นถูกไหม
อืม
เรามองงี้เรื่องนี้ผมเชื่อว่าคุณหมอเขามีความตั้งใจที่ดีในการรักษา แต่ว่าคนไข้ เราใช้คำว่าอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงจุดนั้นหรือว่าอยากร้องเรียนเพื่อเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเช่นไม่ได้โกรธหมอหรอกขอปรับปรุงระบบหน่อยหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ใช้คำว่าการร้องเรียนมันเกิดขึ้นละทีนี้เรามาคุยเรื่องวิชาการกันหน่อยเอาเรื่องแพทย์มาคุยกันก่อนนิดนึง
อืม
ทำความเข้าใจกับเรื่องของไส้ติ่งอักเสบกันหน่อย
อืม
ไส้ติ่งอักเสบมันคือโรคที่ทำให้คนมีอาการปวดท้องใช่ไหมทุกคนจะเข้าใจว่าปวดท้องเป็นยังไงรู้ปะ
ปวดท้องอะไร
ปวดท้องตรงกลาง
ปวดบีบ
แล้วก็ย้ายมาขวาล่าง
ๆอา
อันนี้คืออาการของไส้ติ่งซึ่งผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่น่าจะพอรู้บ้างว่าถ้าปวดขวาล่างไส้ติ่งหรือเปล่าอันนี้เราผมเห็นหลายทีแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็พอทราบไว้หน่อยก็ดีนะครับแต่แพทเทิร์นที่อยากให้จำว่าไส้ติ่งอักเสบจริงๆอาการก่อนหน้าสุดมันจะมีอาการแบบเบื่ออาหารรู้สึกแบบเหมือนจะคลื่นไส้หน่อยๆรู้สึกไม่ค่อยอยากกินข้าวกินข้าวไม่ค่อยลงแล้วก็มีอาการปวดท้องเนี่ยก็ปวดแบบปวด มวนๆทั่วๆแล้วพอเวลาผ่านไปมันเริ่มค่อยๆย้ายไปปวดขวาล่าง
อืม อ๋อ
pattern จะเป็นแบบนี้เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันคือลำไส้มีการอักเสบทั่วๆยังไม่แน่ใจว่าตำแหน่งตรงไหนเพราะตอนแรกอ่ะการที่ลำไส้อักเสบเล็กๆน้อยๆจากตำแหน่งไส้ติ่งอ่ะมันยังระบุตำแหน่งไม่ได้แต่พอการอักเสบมันเริ่มกระจายมาที่ผนังช่องท้องด้านล่างด้านขวาล่างที่ไส้ติ่งมันอยู่
อืม
มันถึงจะมีอาการปวดระบุตำแหน่งได้ตอนแรกมันจะยังระบุตำแหน่งไม่ได้แต่อาการเบื่ออาหารจะมาก่อน
อืม แสดงว่าถ้ายังenjoy eating แบบกินนู่นกินนี่ได้อยู่ก็คืออาจจะยังไม่ใช่
ใช้คำว่าไม่เสมอไปอันนี้คือเคสส่วนมากแต่บางคนก็บอกยังพอกินข้าวได้นะอะไรเงี้ยอาจจะกินได้น้อยลงเพราะบางคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยอาการไม่ค่อยดีใช่ไหมค่อยๆกินอาหารอ่อนนะก็ยังพอกินได้มันก็มี
อ๋อ อืม อาๆ อืม
ถูกไหมแต่ว่าใน pattern ของมันเวลาที่เราเรียนเราจะเรียนลักษณะเป็นแบบนี้
อา
ทีนี้คนไข้คนนี้ก็คือพอไปหาคุณหมอเขาแล้วก็มีอาการปวดท้องสงสัยไส้ติ่งเรียบร้อยแล้วมันก็จะถูกเจาะเลือดดูว่าใช่ไหมมันจะมีเกณฑ์การวินิจฉัยอยู่เจาะเลือดตรวจร่างกายมีการกดช่องท้องดูมันมี
อืม อืม
pattern การเจ็บแบบไหนไส้ติ่งแตกหรือยังจะบอกได้เบื้องต้นจะบอกว่ามาตรฐานดีสุดณปัจจุบันตอนที่ผมเรียนแล้วกันนะตอนที่ผมเรียนในฐานะหมอทั่วไปของประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าต้อง
อืม
CT สแกนเห็นว่า
อืม
มันมีการอักเสบของช่องท้องตรงบริเวณตำแหน่งของไส้ติ่งจริงอันเนี้ยจะบอกได้ว่านี่คือไส้ติ่งอักเสบ
อืม
ปัจจุบันเครื่อง CT ของประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันน่าจะมีเยอะขึ้นมากแล้วเมื่อเทียบกับสมัยก่อนตอนผมเรียน10ปีก่อน
อา คือราคามันแพงถูกไหมเครื่องเนี้ยเออ
ราคาเครื่องแพงจำไม่ได้ว่ากี่สิบล้านหลักสิบล้านหลักสิบล้าน
อา เลยทำให้โรงบาลไม่ได้มีทุกที่
สมัยในยุคนู้นน่ะจำได้ว่าโรงพยาบาลรัฐมีเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลจังหวัดเท่านั้นที่มี
อืม อืม อา
ส่วนโรงพยาบาลชุมชนไม่มีปัจจุบันเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลชุมชนก็เริ่มมีมากขึ้นมันก็เป็นเรื่องของเวลาเนาะค่อยๆค่อยๆพัฒนากันไปแบบช้าๆซึ่งถามว่าปัจจุบันเราใช้
อา อืมๆ โอเค
CT ไหมก็ไม่ได้ใช้อะพูดกันตามตรงมันไม่เหมือนในพวกแบบประเทศที่เจริญแล้วหรือบางที่เขาแบบปวดท้องมา CT ทุกรายก็มี อันนี้คือเพื่อความปลอดภัยของการรักษา
อ๋อ
แต่ว่าปัจจุบันของไทยก็คงยังไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นมั้ง
เออๆๆ หมายถึงว่าปกติถ้าปวดท้องมาอย่างงี้ก็คือไม่ได้ทำ CT
ไม่ได้จำเป็น
อา
เราก็ปกติก็ตรวจตามอาการถูกไหมสมมติว่าพี่จันท้องเสียมาอย่างเงี้ยเขาจับไป CT พี่จันก็รู้สึกแปลกถูกไหมทำไมต้องขนาดนั้นมันต้องสงสัยโรคอะไรบางอย่างถึงจะส่งไปแล้วเป็นโรคที่จำเป็นสำคัญในการรักษา
อืม อา
ประมาณนี้ทีนี้อันนี้คือ part ของความรู้เนาะเราก็จะคุยกันเรื่องต่ออีกนิดนึงว่าไส้ติ่งจำเป็นต้องรีบผ่าจริงไหมทุกคนที่เข้าใจกันก็จะรู้ว่าไส้ติ่งเนี่ยถ้าปล่อยทิ้งไว้นานมันจะแตกมีโอกาสถึงเสียชีวิตได้อันนี้ทุกคนรู้เป็นโรคที่ต้องรักษาโดยการผ่าตัด
อือฮึ อืม
ทีนี้ไส้ติ่งอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโรคที่ต้องผ่าตัดนะแต่เราใช้คำว่ารอได้ ในศัพท์การแพทย์มันจะมี2คำที่แยกกันคำว่า emergency คือฉุกเฉินกับอีกคำหนึ่งคือ urgency
อา
urgency แปลว่าเร่งด่วน
อืม
ถามว่าไหนมาก่อนเวลาสมมติว่ามีคิวผ่าตัดต้องจัด
อืม
emergency มาก่อน คนไข้ที่แบบจะตุยแล้วอ่ะเนี่ยต้องไปก่อนถ้าถัดไปเคสไส้ติ่งอักเสบอยู่ในข้อหลัง
อื
เราก็เลยบอกว่าเราเข้าใจนะว่ามันดูผ่าตัดช้าอ่ะจริงเราไม่เถียงตรงนี้แต่ว่ามันต้องช่วยคนก่อนปะวะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นในทางการแพทย์เราอาจจะไม่ได้ใช้ใครมาก่อนได้ก่อน
ม อืม
เราจะให้กับสิ่งที่สำคัญจำเป็นและช่วยเหลือคนไข้ได้มากที่สุด
อันนี้คือเราเคยคุยกันเนาะในเรื่องนี้มาหลายๆครั้งเกี่ยวกับเรื่องของการฉุกเฉินใช่ไหมว่าเขาไม่ได้ให้คิวตามคนที่มาก่อนมาหลัง
อืม ใช่ อืม ใช่
แต่เขาให้คิวตามความเร่งด่วนที่มีความเสี่ยงชีวิต
อืม
เออ
นี่คือการตรวจนอกเวลาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นทุกคนทำใจไว้เลยว่าถ้าสมมติว่าคุณมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บแล้วได้ตรวจเร็วโดยที่แบบมีคนอื่นรอแล้วเราได้แซงคิวนะรู้ไว้เลย
อืม
คุณหนักแล้ว มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดปกติ
เออ
มันต้องได้รับการรักษาที่เร่งด่วนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความหนักกว่าเมื่อเทียบกับคนไข้ที่รอได้
อืมๆ อืมๆอย่างงี้มีแบบที่เป็น urgency หรือว่าเป็นด่วนแต่ยังไม่ฉุกเฉินเนาะจะฉุกเฉินมาก่อนถูกไหม
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
กำลังด่วนๆแล้วเนี่ยแล้วมันพัฒนากลายเป็นฉุกเฉินเนี่ยได้ไหม
มี ก็คืออาการแย่ลงสิ่งนี้สามารถเกิดได้ถ้าสมมติว่าคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลเราจะมีการประเมินซ้ำๆ
อืม
ใช่ไหมคุณพยาบาลก็จะคอยมาแบบวัดความดันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเช่นสมมติว่ามันมีการติดเชื้อที่มากขึ้นหรือไส้ติ่งมีอาการเปลี่ยนแปลงแบบมีไส้ติ่งแตกมีความดันตกพวกนี้ก็จะดูด่วนมากขึ้น
อืม
ซึ่งถามว่าอาการเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้แต่โดยตัวโรคเองแล้วอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนั้น
อา
เพราะคนไข้บางคนอ่ะปวดไส้ติ่งปวดมา3วันอ่ะปวด3วันแล้วอ่ะเพิ่งมาโรงพยาบาล มันก็ยังรักษาได้ถูกไหมถึงแม้ว่าจะไส้ติ่งแตกแล้วไส้ติ่งแตกก็ยังผ่าตัดรักษาได้ทำการล้างช่องท้องทำแผลกันทำได้รักษาได้อยู่ดี นึกออกไหมเมื่อเทียบกับอีกอันนึงสมมติว่าถ้าเทียบในเคสนี้ที่บอกว่าแบบเป็นอะไรเลือดออกในสมองหรือว่ากำลังจะหายใจไม่ได้ที่บอกว่าทางเดินหายใจมีปัญหาสักอย่างต้องผ่าตัดก่อนอย่างเงี้ยเคสพวกนั้นอ่ะคือปล่อยคือไป
อืม อาๆๆ รอไม่ได้แล้ว
ปล่อยคือไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้
อืมอืม
นะครับฉะนั้นแล้วความเร่งด่วนอ่ะมันจะเป็นเรื่องของทางการแพทย์ปกติก็จะจัดคิวตามความเร่งด่วนเท่าที่เราเห็นก่อน
อืมๆๆ
นั่นคือสิ่งที่คนประเมินได้ณตรงนั้นถูกปะ
อืม
ไม่มีใครรู้ว่าเนี่ยอีก1ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวแตกแล้วไม่มีใครรู้ไม่มีใครบอกแบบนี้ได้ ตำราก็ไม่ได้บอก ฉะนั้นแล้วเราถึงบอกว่าเรียงกันแบบนี้ก่อนดีสุด
อืมๆๆ
ทีนี้เนี่ย เรามาวิเคราะห์ปัญหาเพิ่มเติมอีกนิดนึง
อืม
ถามว่าสมมตินะสมมติที่เนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยมีห้องผ่าตัดมากกว่านี้ สมมตินะเป็นห้องผ่าตัดที่ใหญ่ขึ้น
อือฮึ
สามารถแบบดูแลคนไข้ผ่าตัดได้พร้อมกัน3คน4คน5คนหรือมีบุคลากรในการผ่าตัด เช่นแบบทางทีมวิสัญญีแพทย์หรือทางพยาบาลดมยาที่มาช่วยดูแลคนไข้ระหว่างผ่าตัดได้ แบบเนี้ยมันก็จะดีกว่าถูกปะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบหนึ่งของความขาดแคลนที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยยังมีความขาดแคลนหมอกับพยาบาลอยู่
อืม
ปัญหาแบบนี้เลยเกิด
ต่อให้มีห้องเยอะก็อาจจะไม่มีบุคลากรที่เข้ามาใช้งานได้มาทำผ่าตัดต่างๆพอ
ใช่ อืม
เออ
ใช่เราถึงต้องแยกว่าเรื่องนี้สมมติว่ามองเป็นระดับบุคคลหมอผิดเปล่า ดูเขาก็ตั้งใจจะรักษาคนไข้เต็มที่นะดูแล้วไม่น่าจะผิด
อืมๆๆ
อีกนะสอง
อืม
ดูทางโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลก็ทำเต็มที่เท่าที่เขามี ถูกไหมถ้าโรงพยาบาลใหญ่กว่านี้หรือว่าแบบมีบุคลากรเข้าไปเสริมมากกว่านี้หรือมีจำนวนห้องผ่าตัดที่มากกว่านี้อาจจะดีขึ้นก็ได้
อืม
มีจำนวนคนอยู่เวรมากขึ้นอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
อืม อืม
3สมมุติว่ามองในภาพใหญ่มากขึ้นการสนับสนุนให้โรงพยาบาลโตขึ้นมันใช้ตังค์ถูกปะ
อา
สร้างห้องผ่าตัดใช้ตังค์จ้างบุคลากรใช้ตังค์
ใช่ ใช่
รัฐบาลประเทศเทาเขาสนับสนุนตรงนี้ไหมถ้าสนับสนุนสมมุติว่ามีเงินเข้ามามากขึ้นทำให้ห้องผ่าตัดทำได้ดีขึ้นคนจ้างได้มากขึ้น
อืม
ปัญหานี้ก็จะไม่เกิด
อืม
เห็นไหมเขาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าการพัฒนาระบบพื้นฐานของประเทศหรือเรียกว่า infrastructure ถูกไหม
อืม
นี่คือระบบต่ำสุดที่แบบทุกคนควรจะมีสุขภาพดีนึกออกไหมถ้าเงินมันมาเพียงพอเชื่อว่าทุกคนจะได้รับการรักษาที่ดี
อืม
อันนี้ก็มองถัดไปนะ
อืมอืม
ทีนี้ ปัญหาตรงนี้เกิดได้หลายจุดแก้ได้หลายจุด
อืม อืม
เราไม่รู้ปัญหาจริงใช้คำว่าเราเห็นภาพด้านเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
แต่หนึ่งสิ่งที่เป็นปัญหาแน่ๆแน่ๆแบบแน่มากๆที่สุดเลย คือการร้องเรียนเกิดขึ้น
อา
แล้วเจ้าตัวคนที่รักษาให้นึกภาพว่าคุณคือคนที่แบบเหมือนกับกำลังมาช่วยชีวิตคนอื่นอะสมมติเจอมังกรตัวนึงอะดาบปักอกอยู่อะแล้วเราก็ไปดึงออกให้เอ้ยนายรอดแล้วนะอะไรเงี้ยนายจะแบบไม่ถูกพิษของดาบนี้ต่อไปแล้วเนี่ยดึง
อืม
มังกรหันมาพ่นไฟใส่ แห้งไหม
ไปช่วยคนผิดเงี้ยเหรอ
เราใช้คำว่าด้วยหลักการของเขาเรียกการรักษาชีวิตผู้อื่นละกัน
อา
อัศวินทำดี
เออ
แต่มังกรอะเนี่ยทำไมเพิ่งมาอะไรเงี้ยจริงๆฉันโดนมาตั้ง5
เออ
ชั่วโมงแล้วอย่างเงี้ย
อืม
มังกรก็โมโหพ่นไฟใส่แล้วก็แบบ อัศวินต้องโดนเผาไหม
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้นไหมเออ
นั่นแหละเราเลยบอกว่าเรื่องนี้เราใช้คำว่ามันเป็นการฟังความข้างเดียว
อืม
แต่เรามองในภาพรวมๆเราบอกเลยว่า เจ้าตัวคนที่เป็นหมอผ่าตัด เจ็บปวดแน่นอน
อะ รู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจมันก็เป็นเรื่องปกติของคนเนาะถ้ามันเกิดขึ้นสิ่งแบบอะไรแบบเนี้ยทำดีแล้วนะไม่รู้เราคิดว่าเขาน่าจะมีความอย่างน้อยก็ตั้งใจที่จะช่วยเหลือ
แน่นอน
เออ
เราอยู่เวรเราทำงานเราอยู่เวรนี่คือแบบมาตรฐานการทำงานของเราอะไรก็ตามที่ทำให้คนไข้แย่ลงเราจะไม่ทำ
อืม
นี่คือปรัชญาของหมออยู่แล้วอะเราจะไม่ทำให้คนไข้แย่ลงแล้วแบบอะไรที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เขาก็จะทำแต่ตอนเนี้ยถ้าพูดกันตามตรงเหมือนหมอคนเนี้ยถูกมัดแขนมัดขาอยู่คือเขามีกำลังจะทำแต่เขาไม่สามารถทำได้ด้วยความจำกัดของทรัพยากร
อืม อืม
จริงๆเรื่องนี้มันยังมีได้อีกมากมายนะจริงๆมันมีไอเดียของมันได้เช่นแบบสมมติว่าสมัยตอนที่ผมอยู่ประเทศไทยหมอกระดูกเวลาเราจะผ่าตัดเราก็จะต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์ในห้องผ่าตัด
อา
ถ้าสมมติไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยผมจะบอกว่าการผ่าตัดมันทำได้แต่เสี่ยงหน่อยนะคนไข้เอาเปล่า
อืม
เข้าใจป่ะสมมติผ่ามาปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยเราอยากเช็คว่าไอ้สิ่งที่เราใส่ไว้เนี่ยมันตรงไหมกระดูกมันจับตรงไหม ไม่มีเอ็กซเรย์ว่ะจะดูยังไงวะดูแนวขาแล้วกันประเมินกะเอา
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันยังไงกันแน่เพราะเราไม่ได้แบบเห็นจริงๆ
เราไม่ได้เห็นกระดูกที่แบบผ่านการเอ็กซเรย์ภาพมันเห็นชัดกว่า
อืม
เราเลยบอกว่าการรักษามันก็ทำได้ใช่ไหมก็ทำได้แต่ดีกว่ามันอยู่ตรงไหนนึกออกไหม
อืม
ต้องพูดว่าอันเนี้ยเป็นข้อจำกัดละกันเป็นข้อจำกัดของประเทศไทยนะครับที่เราเองก็ยังอยากแบบยังให้กำลังใจเขาอยู่ว่าอยากให้มันดีขึ้น ทีนี้ขอพูดอีกแง่มุมหนึ่งด้วยอีกแง่มุมหนึ่งคือจริงๆแล้วอ่ะพี่รู้ว่าสมัยก่อนอ่ะเอาสัก25 ปีมั้ง25 ปีก่อนโดยประมาณนะจำตัวเลขไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะโรคไส้ติ่งอักเสบอ่ะมันถูกผ่าตัดโดยหมอทั่วไปได้นะ25
อาๆ
ปีก่อนคิดว่าประมาณนี้นะ25-30 ปีก่อนไม่รู้นานแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเดี๋ยวเนี้ยถ้าเกิดว่าคนเป็นไส้ติ่งต้องถูกผ่าด้วยคุณหมอศัลยกรรม
หมอศัลยกรรมใช่คุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอศัลยกรรม
อ๋อ อา
เนี่ยคือ อดีตกับปัจจุบันไม่เหมือนกัน
คือหมอศัลยกรรมนี่เป็นหมอเฉพาะทางด้านหนึ่งถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าในอดีต
เฉพาะทาง
คุณหมอทั่วไปสามารถผ่าตัดไส้ติ่งให้คนไข้ได้
ใช่ อย่างผมเองอะณตอนนี้ถามว่าถ้าจะให้ไปผ่าตัดไส้ติ่งถามว่าทำได้ไหมยังจำวิธีการได้แม้
อ๋อ
จะแบบเคยผ่าแค่ 2-3 เคสนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำได้
อาๆอา
เรารู้ sequence ว่าเนี่ยต้องเริ่มเปิดผนังช่องท้องไปไล่แบบนี้เปิดกล้ามเนื้อลงไปแบบนี้เสร็จปุ๊บเจออะไรต้องเปิดยังไง
อันนี้แต่เพราะด้วยโอมเป็นหมอผ่าตัดด้วยมั้ง
ทุกตำแหน่งทำได้ ไม่ใช่
ด้วยไหมไม่เหรอ
เพราะว่าเราเป็นหมอผ่าตัดตอนที่เราเรียนผ่ากระดูกอย่างเดียวเลยแต่ตอนนั้นหมอทั่วไปเขาก็ยังสอนอยู่
อา แสดงว่าจริงๆแล้วหมอทั่วไปทุกคนก็มี มีแนวโน้มที่จะมี skill มากพอที่จะผ่าตัดไส้ติ่ง
หมอในอดีตใช่
อา
หมอในยุคเดียวกันกับผมใช่
อา
หมอณปัจจุบัน
เออๆ
หลังจากเกิดเรื่องเรื่องหนึ่ง โรงเรียนแพทย์ที่สอนแพทย์ยุคหลังๆเราเชื่อว่าเขาก็เปลี่ยนหลักสูตรว่าเขารู้ว่าถึงเรียนการผ่าตัดช่องท้องตรงนี้ไปอ่ะก็อาจจะ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
อ๋อ
เอาเวลาไปเรียนอย่างอื่นที่ใช้ดีกว่าไหมถูกป่ะ
เออๆๆ
ไม่แน่ใจนะว่าระบบการศึกษาแพทย์ณปัจจุบันอ่ะยังสามารถให้ผ่าได้อยู่ไหมหมายถึงว่าเขายังพาไปแบบดูเคสเก็บเคสผ่าตัดกลุ่มนี้อยู่ไหม
ยังสอนแนวนี้อยู่ไหมอย่างงี้ใช่ไหม
เพราะสุดท้ายจบไปมันไม่ได้ผ่าไง ในยุคผมมันยังได้ไง
เออๆๆ
ถามว่าผมเก่งกว่าน้องๆไหมคำตอบคือไม่โนผมไม่ได้เก่งกว่าน้องๆเขาแค่ถ้าไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรการที่ทำให้เป็นเรื่องปกติถูกป่ะ
อาๆ
แล้วเขาก็พยายามเลือกให้เหมาะกับยุคสมัยทีเนี้ยเหตุการณ์เรื่องนึงที่เคยพูดไว้เมื่อกี้ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของทุกอย่าง
จุดเปลี่ยนเออกำลังจะถามเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ถ้าทุกคนเคยได้ยินไม่แน่ใจไม่แน่ใจเคยได้ยินไหมเพราะว่าฝั่งแพทย์อะเราต้องเคยได้ยินคดีนี้แน่นอน ชื่อคดีร่อนพิบูล
อา อา
มันเกิดขึ้นในอำเภอป่ะอำเภอร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่ะ
อำเภอ เออ ศรีธรรมราช อา
นั่นแหละ
อันนี้เป็นประเทศไทย
ประเทศ
<chuckles>
อุ้ยมันคาบเกี่ยวกันจังเลยอะ
เออคาบเกี่ยวอะเออ
อันนี้แบบประเทศไทยแล้วกันไปหาฎีกาอ่านได้
อา
นะครับก็คือเอาสรุปสั้นๆคือมีการผ่าตัดในโรงพยาบาลชุมชน โดยหมอทั่วไป
อา
หมอทั่วไปก็คือทำการผ่าตัดตามปกติแล้วมันเกิดปัญหาแล้วคนไข้เสียชีวิต แล้วศาลตัดสินว่า ทำการเหมือนกับประมาท
คืออันนี้คือผ่าไส้ติ่ง
ผ่าไส้ติ่งผ่าไส้ติ่ง
แล้วก็คือคนไข้เกิดเหตุให้คนไข้เสียชีวิตขึ้นมา
อืม อืม
แล้วคุณหมอก็คือโดน
อืม
ฟ้องร้องเหรอ
โดนฟ้องร้องคือเคยนั่งอ่านฎีกายาวๆของมันอยู่มันจะมีจุดที่แบบเอ้ยมันผิดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบเอ้ยอันนี้ยังไม่ค่อยดีนะอันนี้ยังไม่ใช่นะมันมีปัญหาของมันอยู่แต่ข้อสรุปของมันที่ออกมาคือถูกผ่าตัดโดยเราไม่ได้ชำนาญ
เออ อา
เขาใช้คำนั้นจริงๆเชื่อเหอะสมัยหมอสมัยก่อนผ่าได้หมดทุกคนอ่ะ
เออๆๆ
พอข้อสรุปมันออกมาแบบเนี้ยว่า หมอทั่วไปถ้าผ่าตัดเนี่ยมันเสี่ยง ผ่าปุ๊บเนี่ยคุณไม่เชี่ยวชาญแล้วทำไมคุณผ่าตัด
อาเออๆ
ณตอนนั้นมันออกมาแบบนั้น หลังจากนั้นเคสไส้ติ่งทั่วประเทศไม่ผ่าที่โรงพยาบาลชุมชนอีก แล้วห้องผ่าตัดโรงพยาบาลชุมชนปิดทั้งหมด
ก็คือเพราะว่าโรงพยาบาลชุมชนไม่มีหมอเฉพาะทางด้านศัลยกรรม
ใช่
ก็คือ
แล้วก็หมอวิสัญญีด้วยหมอวิสัญญีด้วย
ก็เลยไม่ผ่า อ๋อ
ไม่มีก็คือสมัยก่อนอ่ะเราจะบอกว่าเราสามารถทำได้ครบรูปแบบนะเช่นมาถึงปุ๊บเราสามารถบล็อกหลังคนไข้ได้บล็อกหลังเสร็จปุ๊บคนไข้ชาคนไข้นอนพักนะมีคุณพยาบาลคอยดูให้หน่อยนึงแล้วก็เราก็ผ่าตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกอย่างก็เสร็จ
อา อา
จบในคนเดียว แต่ตอนหลังแบบเฮ้ยมันไม่เชี่ยวชาญพอมันมีความไม่เชี่ยวชาญเกิดขึ้นปุ๊บอะห้องผ่าตัดทุกที่ปิดหมด
อา
ผ่าคลอดจริงๆหมอสมัยก่อนผ่าคลอดได้ด้วย
เฮ้ย อ
ทำหมันืได้อะไรเงี้ยตอนสมัยผมอยู่ประเทศไทยก็คือณตอนนั้นอะไม่ผ่าแล้วโรงพยาบาลชุมชนไม่มีผ่าละ
มอืมๆ อื มคือสมัยนั้นคือไม่มีใครอยากจะเสี่ยงแล้วแหละเพราะว่าผลออกมาเป็นแบบนี้กลายเป็นว่าถ้าเกิดเนี่ยพยายามช่วยชีวิตหรือช่วยเหลืออย่างงี้ไปแพทย์เสี่ยงมากๆถ้าไม่มีก็คือให้คนที่เขาเชี่ยวชาญทำอย่างเดียว
ใช้คำว่าเราพยายามรักษาด้วยความตั้งใจที่ดีอย่างไรก็ตามเกิดปัญหาขึ้นมามันเกิดได้แต่ว่าปัญหาเกิดได้ทุกครั้งถูกป่ะ
ใช่ๆ
ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บเรารับผิดชอบไม่ไหวเราถูกฟ้องร้องขึ้นมาต้องมานั่งถูกไต่สวนสอบปากคำกันยาวๆอย่างเงี้ย
โอ้
เสียเวลาชีวิตมากเลยนะ
เออ
แล้วก็แบบเสียกำลังใจในการทำงานมาก เราก็เลยบอกว่า หลังจากตรงนั้นมา ระบบเปลี่ยนเลยพลิกเลยไม่ผ่า
เป็นผลกระทบจากประเทศไทยสู่ประเทศเทา
ใช่ใช่มันก็ยาวๆนั่นแหละครับยาวเลยทีเนี้ยหลังจากนั้นเราก็ไม่มีการผ่าตัดตรงนั้นเกิดขึ้นให้นึกภาพว่าถ้าการฟ้องร้องครั้งนั้นไม่เกิดใช้คำว่าไม่เกิดแล้วกันเนาะ
อื ม
เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันดีขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมติการฟ้องร้องครั้งนั้นไม่เกิดเคสนี้อาจจะถูกผ่าตัดในโรงพยาบาลที่เล็กกว่า
อาๆๆๆ
แล้วก็จัดการเรียบร้อยไปแล้วก็ไม่ต้องรอก็ได้เพราะว่าทรัพยากรในโรงพยาบาลขนาดใหญ่หรืออาจจะขนาดย่อมเนี่ยที่เกิดขึ้นนะตรงนี้มันไม่พอสำหรับการดูแลคนไข้
อืม
ให้เพียงพอขนาดนั้นถูกปะ
อืม
ณปัจจุบันตอนนี้นะสมมติว่าคุณไส้ติ่งอักเสบจะต้องถูกโยนไปหาโรงพยาบาลที่มีหมอศัลยกรรมผ่าตัดได้แล้วก็มีหมอวิสัญญีแพทย์มั้งต้องมีวิสัญญีแพทย์หรือมีวิสัญญีพยาบาลเพื่อให้แบบเขาแหละทุกอย่างสามารถทำได้โดยผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีความชำนาญละกัน
อืม
นั่นแหละครับอาจจะโยนบางที่โรงพยาบาลชุมชนบางแห่งผ่าได้แล้ว
อืม
บางที่บอกว่ายังไม่มีก็ต้องส่งตัวออกนอกอย่างเดียวไม่มีการผ่าตัด
อืม ในเคสร่อนพิบูลเนี่ย ถ้าคิดในแง่ของความรู้สึกอะหมอคงรู้สึกแย่เลยไหม
เราใช้คำว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ตั้งใจรักษาคนไข้แหละด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเราไม่แน่ใจเราไม่เคยอ่านแบบเต็ม 100% หรือรู้ทุกอย่างหรือว่าฟังปากคำจากเจ้าตัวแต่เชื่อว่าน่าจะมีความตั้งใจที่ดีแหละ
เอาแบบขวัญกำลังใจของหมออะเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเปลี่ยนความคิดหรือว่าตั้งการ์ดกับการพยายามป้องกันตัวของหมอทุกคนอะไรเงี้ยว่าแบบ เราตั้งใจที่จะช่วยเหลือแต่ว่ามันผลมันออกมาเป็นแบบนี้เข้าใจนะเข้าใจว่าแบบมันคือการแบบ
อืม ใช่
มันอาจจะเป็นความไม่ชำนาญหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแบบหมอทุกคนก็จะแบบอย่างนี้ผมไม่ทำดีกว่าถ้ามันเสี่ยงกับผม
อือฮึ อืม
เนาะมันออกมาเป็นแบบนั้นไหม
ใช่ ใช่ก็คือหมอทุกคนก็บอกว่าไม่มีใครอยากขึ้นศาลป่าวะ
เออ
ถูกไหมไม่มีใครอยากขึ้นศาลอยู่แล้วพอเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นขึ้น
อืมๆ
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยเกิดจากการฟ้องร้องแล้วก็เป็นการตัดสินจากเขาเรียกทางศาลละกันซึ่งเราก็เคารพนะในการตัดสินแล้วก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพราะว่าถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็คือคนไข้จะได้รับการดูแลที่ดีจากคุณหมอที่เชี่ยวชาญถูกป่ะถ้ามองในมุมนั้น
อ่ะมันคือเป็นการรัดกุมขึ้นกับวิธีการดูแลรักษาเนาะแต่ว่าในด้านของความสะดวกหรือความเป็นไปที่เคยมีมา
อืม ใช่ อืม
มันก็จะต้องเปลี่ยนแปลง
ถูก
เออ
จบเรื่องร่อนพิวไว้คร่าวๆนะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะจริงๆสามารถเอามาคุยกันได้นะครับมีข้อมูลอยู่ได้พูดได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะยาวอันนี้ขอแตะนิดเดียว
ก็เป็นกรณีที่คนมีความรู้ไว้ก็ดีเนาะอืม
ทีนี้ กลับมาเรื่องนี้สมมติเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราได้รับข่าวสารอันนี้เกิดขึ้นแล้วถามว่าตามปกติแล้วของประเทศเทาก็ทำยังไงกัน
อา
ปกติแล้วนะพอเกิดปัญหาอย่างนี้ปุ๊บผมจะบอกเลยว่าเราเชื่อว่าผู้บริหารเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะครับในประเทศเทาเขาก็จะมีการบอกว่า เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นกับคนไข้จริงนะต้องขอโทษคนไข้ นะครับซึ่งในความเป็นจริงอะถามว่าเขาร้องเรียนปุ๊บแล้วก็เราขอโทษคนไข้ซึ่งมันก็ดูน่ารักถูกไหมแต่คำถามว่าเราผิดจริงเหรอเราต้องขอโทษจริงไหมกับปัญหาตรงนี้หรือว่าเราทำได้ดีกว่านี้เราสามารถพัฒนาให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยดีกว่านี้
อื ม
แล้วสามารถกลับไปดูแลคนไข้ได้ดีกว่าเดิมแบบไหนจะดูน่ารักกว่ากันที่แน่ๆคือคุณหมอคนที่โดนร้องเรียนอะเสียกำลังใจแน่นอน
อืม อืม
สมมุติว่าอันนี้คือแค่ร้องเรียนคือปัญหาภายในของโรงพยาบาล
อืม
ถูกไหมคือแบบเหมือนกับโรงพยาบาลโดนรีวิวอะพวกนี้ลงรีวิวไม่ดี
มีคนให้1 ดาวเออแบบไม่โอเคนะที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้น
ให้1 ดาวอย่างเงี้ย ใช่
ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของ ลูกค้าหรือคนไข้
แต่ว่าถ้ามองกันอีกด้านนึงคือหมอตั้งใจในการรักษาหมอทำถูกทุกอย่างเลยแต่กลับต้องโดนมานั่งแบบไต่สวนหรือต้องแบบเกิดอะไรขึ้นปัญหาเป็นยังไงซึ่งบางทีปัญหาอาจจะเป็นจากการแบบเขาเรียกอะไรไม่พยายามขยายโรงพยาบาลหรือว่าไม่มีงบหรืออะไรก็ตามปัญหามันมีหลากหลายมาก
อืม อืม
เวลาแก้ปัญหาเราจะไม่แก้กันจุดเดียวนะฮะเราต้องแก้กันทั่วๆทุกตำแหน่งว่ามีอะไรบ้างสมมติหมอทำผิด
อืม
อันนี้ก็ต้องมีแบบหลักการที่มากขึ้นหรือมีการตักเตือนอะไรก็ว่าไปสมมติหมอไม่ผิดมันต้องไปด้านอื่นด้วยไม่ใช่บอกว่าเอ้ยต้องโฟกัสไปที่คุณหมอคนเดียว
อืม อืมๆมันไม่ได้รวมจุดความผิดไว้ที่เดียวได้หรอกสุดท้ายแล้วมันก็คงจะต้องแบบดูอย่างทั่วถึงเนาะ
เข้าใจใช่ไหม ใช่ ทั่วถึงใช่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างว่าแบบตรงไหนมันไม่โอเคมันก็คงจะต้องปรับ
นั่นแหละ
อืม
ก็ใช้คำว่าอาจจะต้องรอดูว่าปัญหานี้มันจะจบลงแบบไหนละกันเนาะเราไม่รู้ใช้คำว่าไม่รู้นะครับเพราะเราไม่ได้ไปซักถามเบื้องหลังแต่เราจะบอกว่าภาพนี้เกิดขึ้นประจำมากๆนะครับไม่ใช่แค่การผ่าตัดอย่างเช่นสมมุติว่า เด็กไข้สูงมาทำไมไม่ดูแลลูกฉันก่อนอะไรเงี้ยนึกภาพว่าถ้าสมมติว่ามีการขยายการรักษาที่ดีขึ้นบุคลากรมากขึ้นทุกคนได้รักษาเร็วขึ้นทุกคนชอบหมดคิวผ่าตัดเข่าเสื่อมอย่างที่ผมเคยอยู่โรงพยาบาลรัฐเงี้ยคิวผ่าตัดเข่าเสื่อมจะอยู่แบบปี2ปีอย่างเงี้ยคนไข้กว่าจะได้ผ่าบางทีแบบไปก่อน <laughs> ตุยก่อนอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะ
อ๋อ อืม
สิ่งเหล่านี้น่าจะดีขึ้นได้ใช้คำว่าน่าจะแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบไหนคือจุดที่เหมาะสม
อืม
นั่นแหละครับเลยเอามานั่งคุยกันเพื่อให้ฟังไว้แล้วก็อยากให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วอะ ปัญหามันอาจจะไม่ได้มีจุดเดียวนะเพราะทุกครั้งที่เกิดปัญหาอย่างเงี้ยก็บอกว่าทำไมหมอทำแบบนี้หมอไม่ดีผมจะบอกว่ามีจุดที่ให้พูดถึงได้เยอะเลยนะ
คือเราพยายามดูภาพรวมกว้างๆเนาะแล้วก็ อย่าไปแบบเหมาความผิดอยู่ที่ใครอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ประมาณนี้นะครับประเทศเทาวันนี้
อุ๊ยวันนี้ดราม่าเหมือนกันเนาะ
เทาเลยเห็นไหมอย่างตัวเราเองอะอารมณ์แบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเข้าใจเพราะเราเจอบ่อยอะ พี่จันอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเศร้าอะ
คือเราคิดว่ามันต้องมองแบบสวมหมวกหลายๆใบเนาะแบบในฐานะคนไข้เองในฐานะญาติคนไข้
อืม ใช่
หรือว่าในฐานะหมอหรือว่าในฐานะผอ.โรงพยาบาลหรือในฐานะรัฐมนตรีหรือในฐานะไม่รู้
อืม อืม อืม
คือแบบคิดว่าคงต้องแบบมองหลายๆมุมแล้วก็ดูปัญหาอย่างแบบไม่พยายามเลี่ยงอ่ะ แล้วแต่เรา
ต้องแก้ปัญหาจากปัญหา ต้องแก้ปัญหาแบบเอาให้ตรงจุดไม่ใช่บอกว่าปัญหาอ๋อมันก็เป็นมานานแล้วอันนี้ไม่ได้ปัญหาจะไม่ถูกแก้เลยถ้าพูดเลยแบบเนี้ย
คือคิดว่าแบบปัญหาใหญ่อ่ะมันแก้ยากแหละแต่มันก็คงต้องยอมรับก่อนว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็คงต้องค่อยๆเคลียร์
ที่สำคัญคือเวลาโดนด่าแบบเนี้ยจริงๆทุกหน่วยที่มีความเกี่ยวข้องอ่ะต้องแบบออกมาพูดคุย ไม่ใช่แบบอ๋อโรงพยาบาลทำไม่ดีอะไรเงี้ยบางทีไม่ใช่นึกออกปะ
คือมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะหน้ามันเป็นเรื่องทั้งระบบถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
พูดยากจัง
ใช่ประมาณนี้แหละโอเคทุกคนก็แยกย้ายนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ประเทศเทาวันใหม่แยกย้ายแยกย้ายใช้คำว่าแยกย้ายนี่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 นะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังประเทศเทาตอนใหม่กันอีกทีนะครับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมากันเรื่อยๆอยากมาเหมือนกันมีคนถามถึงบ่อย
ใช่ มัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็
โอเค
Subscribe ไว้ถ้าเกิดอยากฟังเนื้อหาอะไรทำนองนี้เนาะหรือว่าใครมีประเด็นในประเทศเทานะใครมีประสบการณ์เทาๆ
ใช่ ใช่
แปลกๆลองคอมเมนต์ให้พวกเราอ่านหรือว่าอยากให้เราลองทำเรื่องไหนถ้าเรามีความสามารถและแตะเข้าไปถึงได้เข้าใจปัญหาก็จะ
เม้นมาได้ เอ้ยแต่ได้มันประเทศเขาไม่ใช่ประเทศเรา
ลองทำมาเล่าให้ฟัง อ๋อประเทศเทาประเทศเทาไม่ใช่ประเทศไทย
ไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทย
แต่ว่าวันนี้มีแบบกรณีประเทศไทยมายกตัวอย่างด้วยเหมือนกันนะ
มันใกล้เคียง
มันส่งผลกระทบใช่ไหม
ใช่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 
ประเทศเพื่อนบ้านกัน
ใช่ครับแล้วไปเจอกันตอนหน้านะครับขอบคุณมากฮะ
นะครับผม ครับ
ถ้าสังเกตจากเรื่องนี้จะรู้ว่าจริงๆแล้วโรงพยาบาลน่ะไม่ควรต้องทำงานเต็มศักยภาพ 100% อยู่ตลอดเวลา
อืม
เหมือนพวกเครื่องจักรอะเครื่องจักรจริงๆควรจะแบบทำงานสักแบบ60-70% เพื่อ
อืม มีพักเครื่อง
ใช่เพื่อมีช่วงพัก
อืม อืม
มีช่วง maintenance หรือว่าถ้าต้องการแบบทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมามันจะได้มีเพดานในการจัดการ
ดูแลซ่อมแซมให้ระบบมันดีเหมือนเดิม
ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่ควรจะมีถูกป่ะอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันเพราะทุกอย่างอ่ะตอนนี้เราทำกันเต็ม100 100 120 120กันหมดอะไรเงี้ยอย่างพยาบาลคนหนึ่งเงี้ยเขาก็จะมีบอกว่าต้องดูแลคนไข้จำนวนเท่านี้นะปัจจุบันก็คือคูณ2อะไรเงี้ย มันก็คือบอกว่ามันอยู่ในจังหวะที่แบบ <tsk> มันแย่มานานแล้วแล้วกันแล้วก็นั่นแหละครับ แต่ประเทศเทาในประเทศเทา
ขอบคุณคุณหมอและคุณพยาบาลทุกท่านในประเทศเทา และผู้มีประสบการณ์ทุกคน
ต้องขอบคุณด้วย ครับ